สวัสดีลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรามาแนะนำเป็นเซตตุ๊กตาเจ้าหญิง แต่ว่าไม่ใช่เจ้าหญิงธรรมดานะครับ เป็นเจ้าหญิงที่หลายๆคนรู้จักกันนั่นเองนะคืออะไรเราไปดูกันครับ นั่นก็คือนี่เลยเป็นเซตตุ๊กตาเจ้าหญิงนะครับ ที่เป็นที่นิยมของเด็กๆนะไซส์เนี่ยนะครับเทียบเท่ากับถ้าเทียบกับบาร์บี้เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของบาร์บี้แต่ไม่ได้สูงเท่ากับบาร์บี้แต่ว่าตัวของน้องเนี่ยนะครับจะมีความอวบอ้วนนะน่ารักยิ่งกว่า ภายในหนึ่งกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตาทั้งหมดสามตัวครับซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเรามาดู detail แบบละเอียดละเอียดของแต่ละกล่องก่อนนะครับเริ่มต้นจากตัวนี้นี่ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นผมสีบลอนด์ขาวนะครับแล้วก็มาพร้อมกับชุดสีม่วงๆมีรองเท้าให้ด้วยนะครับแขนขาของน้องเนี่ยขยับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยแขนขาของน้องเนี่ยไม่ใช่ตัวนิ่มๆด้วยนะครับนะ ต่อไปครับตัวกลาง เป็นผมสีน้ำตาลครับลักษณะคล้ายๆคล้ายๆนะครับกับเจ้าหญิงเบลเนาะ นี่นะครับ น่ารักไหมมีมงกุฎให้ด้วยนะครับตัวชุดน้องเนี่ยสามารถสลับเปลี่ยนถอด นะครับสลับกันไปสลับกันมาระหว่างสามตัวได้ด้วยนะเด็กๆแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นผมลอนเหมือนกันครับเป็นผมสีออก ทองทองเนาะมาพร้อมกับชุดสีชมพูกระโปรงสีชมพูนะครับ นี่ detail กล่อง สวยงามเห็นไหม นี่มีความเป็นเจ้าหญิง ใครที่ชอบตุ๊กตาเจ้าหญิงเนี่ยพี่ดุ๊กแนะนำเลยเซตนี้ของใกล้หมดแล้วด้วยนะครับราคาพิเศษเลยตัวนี้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้น ย้ำอีกหนึ่งรอบนะเซตนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นครับเด็กๆช้าหมดอดนะจ๊ะสำหรับเซตเจ้าหญิงนะครับถ้าเรามาหารกันดีๆเนี่ยตกตัวละห้าสิบบาทเองนะครับแล้วก็ตัวตัวเนี้ย งานคุณภาพนะแต่เราไม่ได้แยกขายทีละตัวเราขายให้เป็นเซตๆเลยแล้วก็มีเป็นกล่องเซตอย่างนี้ให้ด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นเองครับสำหรับเซตเจ้าหญิงในตำนานของเรางานคุณภาพดีครับ เป็นของขวัญได้อย่างดีเลยนะช่วงนี้เทศกาลหลายๆเทศกาลนะครับหรือจะซื้อเป็นของฝากแนะนำเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเซตเจ้าหญิง นะสนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเดี๋ยวพี่ลุกจะลงรายละเอียดการสั่งซื้อเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงเด็กๆก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยเนาะสำหรับเซตเจ้าหญิงเซตนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ